ถ้าเกิดท่านนะฮะไม่เอากระบวนการ set up ที่ถูกต้องเนี่ยไป set up กับระบบ Home Theater ยังไงก็ไม่มีทางได้ยินเสียงที่ดีที่สุดใน SIP System ของท่าน ถ้าเกิดเราใช้สายแบรนด์เดียวนะฮะ มันก็จะได้เสียงที่ออกมาดีที่สุด จูนง่ายที่สุด set up ง่ายที่สุด เพราะว่ามันไม่มี character ของเสียงแบรนด์อื่นเข้ามากวน ควรจะมีซับวูเฟอร์อย่างน้อยนะ3ตัว ก็คือเอามาแก้ปัญหาในเรื่องของ room mode คือตราบใดถ้าเราเซตไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ
มันไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังเสียงดีๆเลย พอเบสไม่มีคุณภาพ คุณภาพอย่างอื่นมันก็ถูกตีรวนหมดอะ
ครับ
ท่านลูกค้าอาจจะงบไม่สูง บริหารจัดการอะไรได้ไม่เยอะ
อ่าฮะ
มันก็จะมีพวก mini DSP เข้าไปเกี่ยวข้องในระบบ Home Theater
ครับ
มันก็จะมีตัวที่จะทำให้มัน up ของเราเนี่ยให้มันสูงขึ้นได้
ครับ
แต่ต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความเข้าใจไม่งั้นก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันของระบบ
ใช่ใช่
Home Theater คือจริงๆผมอยากจะให้คนเล่นเครื่องเสียงมีความสุข
นะ ครับ
อยากให้วงการเครื่องเสียงนี้เติบโต
ครับ
แล้วก็ จบแบบไม่เจ็บ